กิจกรรมจิตอาสาก็มาจ้า วันนี้ก็ไปที่มัสยิดบัยตุลมุดตากีนที่ตำบลนาทอนก็เจอคณะทำงานขับเคลื่อนสตรีตำบลนาทอนพอดีเลย ขอให้หนิงได้ถูพื้นที่มัสยิดหน่อยนะ ยังจะมีเวลาไปแซวคนอื่นอีก <laughs> จะตาลคณะขับเคลื่อนหมู่1ตำบลนาทอนก็อาสาจะถ่ายคลิปให้ขอบคุณมากเลยนะคะ และก็ยังมีเวลามาหยอกเด็กจ้า น่ารักเชียวนั่งกวาดจริงหรือปะเนี่ย และนี่คือปออ้อยปลัดห้องทะเบียน ก็ปออ้อยนี่แหละได้ชวนไปถูตามจุดต่างๆ เล่นเสงือโชกเลย วันนี้พี่ดาได้ลงพื้นที่ด้วยพร้อมเจ้าตัวน้อยในท้อง ก็เมาส์มอยกับคณะทำงานขับเคลื่อนสตรีนานเกิน ลืมไปว่าจอดรถขวางพี่ดากับพี่ยาอยู่ <laughs> วิ่งปักเดียวเลย วันนี้ก็เหงื่อโชกอีกแล้วจ้า ก็รีบกลับที่พักก่อน จะพาน้องน้ำอิงไปนั่งคาเฟ่หัวหน้าบอกว่า4:30ต้องกลับบ้านทุกคนจ้า เพื่อรักษาความสมดุลความสุขของครอบครัวและการงาน ฟังแบบนี้ก็ยิ้มร่าสิจ้ารออะไรล่ะ ก็บุกมาที่นี่เลยแล้วแต่ปุคาเฟ่คาเฟ่ใกล้บ้านเราสุดสวยมีเยอะนะจะบอกให้ ชอบบรรยากาศได้ยินเสียงน้ำปกติจะฟังเสียงคลื่นทะเลที่นี่ก็โอเค คาปูยังมีฟองและเมื่อไหร่คนที่เรามองจะมีใจไอ้ยะ <laughs>